สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะว่าน้อง เค อาร์ นะคะ อยากได้รถเข็นนะคะ นี่นะ เพราะว่าเวลาไปซ้อมจักรยานนะคะ ก็คือแบบหอบเวลาไปกับแม่สองคนนี่หอบพลุงพลังมากนะคะ ก็เลยสั่งรถเข็นมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ แม่ได้มาในช่วงโปรด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถเข็นที่น้อง เค อาร์ เลือกเองนะเขาเลือกสีเองนะคะ ล้อสีส้มนะคะคันนี้นะ แม่อยากได้สีดำนะคะ แต่ว่าน้อง เค อาร์ อยากได้สีส้มนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอของจริงอ่ะ มันแข็งแรงไหมมันใหญ่ไหมนะคะ แล้วมันแข็งแรงจริงตามที่เขารีวิวหรือเปล่านะ
ล้อส้ม
นี่นะล้อส้มนะคะ แล้วก็ตัวผ้านะคะ ก็เป็นสีน้ำเงินนะคะเออไม่ใช่สีน้ำเงินสิ สีน้ำตาล นี่นะคะ สีน้ำตาลส้มนะคะ นี่ ทีแรกอะแม่อยากได้สีดำนะคะ แม่อยากได้สีดำแต่ว่าน้อง เค อาร์ ไม่เอานะคะ เพราะว่าแม่คิดว่าเราแบบใส่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแม่กลัวมันเลอะง่ายไง คันใหญ่อยู่นะทุกคน นี่กางง่ายมากอ่ะ ก็คือแบบดูดิกางง่ายมาก อันนี้เป็นล้อใหญ่นะคะ ล้อใหญ่นะ สีส้มอ่ะก็สดใสดีนะทุกคน อันนี้ก็บีบตรงนี้ครับ น้องเคอา ดึง ดึงออก เดี๋ยวให้พ่อดึงให้อ่ะเดี๋ยวให้พ่อทำให้นะ เดี๋ยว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 เคอาจะโดนพ่อเอ็ดนะ เพราะว่าพ่อยังทำไม่เสร็จ นี่นะคะ สีน้ำตาลสวยเลย ตัดกับสีส้มนะคะ นี่พ่อโอ๊ตประกอบแล้ว นี่ ก็นี่นะคะ เวลาเก็บก็ดึงตรงนี้แหละ อันนี้ไม่ได้เป็นบางรุ่นนะคะ บางตัวเขาจะเป็นแผ่นพับแยกนะทุกคนอ่าบางตัวเขาจะเป็นแผ่นพับแยกใช่ไหมคะ ผ้าผ้านี้แยกแล้วก็จะเป็นแผ่นพับปูรองอีกทีนึง แต่ว่าอันเนี้ยก็คือแผ่นพับอยู่ในในในตัวผ้าเลยนะคะ อ่านี่ อ่า ยืดออกมานะคะ แล้วก็ลาก แล้วก็ล้อนะคะ ด้านหลังมีที่ล็อกนะสำหรับใครที่กำลังลังเลนะคะ ว่าจะซื้อไหมซื้อดีไม่ซื้อดีนะคะ มันจะแข็งแรงทนทานมันจะใหญ่ไหมแม่กวางแนะนำนะคะ ว่านี่นะคะ มันใหญ่นะ นี่ เพราะว่าบางคนอ่ะไม่กล้าซื้อที่มันเป็นล้อส้มนะ เพราะว่าที่แรกอ่ะแม่กวางก็ไม่กล้าซื้อที่เป็นล้อส้มเพราะคิดว่ามันคงไม่แข็งแรงแน่เลย แต่จริง ๆ แล้วพอได้มาจริง ๆ ก็คือว้าวอยู่นะทุกคน แล้วแม่กวางก็ได้ในราคาโปรด้วยนะคะ นี่นะคะ ดู ถ้าเป็นตัวสีดำอะค่ะ ที่แบบว่าเขานิยมสั่งกันฮิตๆตัวนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณลดแล้วก็เหลือประมาณพันเจ็ดอะเนาะตัวนั้นน่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยแม่กวางสั่งมาแบบ พันแบบพันแบบนิดเดียวอ่ะนิดจริงๆอ่ะนิดไม่ถึงร้อยอ่ะนะคะ เนี่ยนิดไม่ถึงร้อยแล้วก็อันนี้เป็นที่ปูนะอ่ะน้องเคอาร์น้องเคอาร์ลงไปนั่งดิ น้องเคอาร์ลงไปนั่งอ่ะ
แล้วแม่เข็นได้ไหม
นั่งอ่านี่นอนเลยอ่ะนอนนอนนอนเลยนอนให้ทุกคนดูหน่อย นี่ <laughs> สบายเลยนะคะ นี่นะใหญ่อยู่ทุกคนแล้วก็ทนด้วยนะคะก็ลากไป สองคนแม่ลูกเราสบายเลยนะคะรอล็อกได้นะคะอ่ะโอเคแล้วก็อันนี้เป็นเป็นอ่าไอ้นี่ไม้นะคะอ่ะเดี๋ยวให้พ่อต่อให้เคอาร์
ไม้
อ่ะเดี๋ยวเรามาประกอบเป็นโต๊ะนะคะน้องเคอาร์ลงลูก
ไม้ ไม้ไม้ไม้โต๊ะกินอาหาร
อ่าไม้โต๊ะกินอาหารโอเค
ขาหมู
เดี๋ยวให้พ่อประกอบเป็นโต๊ะนะคะ
ขายาว ใส่ยางตะกี้
นี่นะคะก็จะมาแบบนี้
ใส่ยาง
ก็จะมีเหล็กมานะคะมีที่วางเคอาร์อย่าพึ่งครับใจเย็นลูก อ่านี่นะคะพ่อโอ๊ตก็ต่อเหล็กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเขาจะมีตัวนี้มาให้เรานะคะสี่ตัวเราก็เหน็บลงไปที่อ่าตัวเหล็กที่รถนี่นะคะหน้ากับหลังนะคะสี่ตัวนะคะเพื่อที่จะเอาอ่าอันนี้ไม้รอง นี่ใส่ลงไปแบบนี้ อ่าคันใหญ่อยู่นะ อ่านี่เรียบร้อยนะคะนู่นเก้าอี้นะคะน้องเกฮาเขาก็มีเก้าอี้ของเขากลางนั่งเลยสบายทีนี้อ่ะสำหรับใครที่กำลังแบบ ก้ำกึ่งอยู่นะคะก็แนะนำนะถ้าเป็นล้อส้มแบบนี้โอเคเลยนะคะราคาไม่แรงเหมือนตัวสีดำด้วยนะคะตัวสีดำราคาจะสูงกว่านะคะแล้วก็เออ มันแล้วแต่ร้านด้วยแหละทุกคนอันนี้แม่กวางได้ได้อ่าจากร้านที่เขาเปิดใหม่อ่ะก็เลยได้ถูกนะคะ นี่คุ้มอยู่นะเซตนี้ ชอบไหมครับ
ชอบชอบ very good ที่ทีหลังก็มานั่งกินอาหารอะไรแบบอะไร
อ่าสำหรับคลิปนี้พี่นี้นะคะน้องเคอามารีวิวรถเข็นนี่นะคะคุ้มอยู่ล้อใหญ่ล้อใหญ่เลยนี่นะคะ แข็งแรงด้วยนะคะ สวยผ้าหนา นะคะนี่มีล็อกเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ มีที่ใส่น้ำใส่ขวด อ่ะโอเคแม่กวางก็ว่าราคาที่ได้มานะคะ หนึ่งพันไม่ถึงหนึ่งร้อยนะคะก็ว้าวอยู่นะโอเคสำหรับคลิปนี้พี่นีบ๊ายบายครับ บ๊ายบายค่ะทุกคนจุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บทีนี้เราก็ ใครเป็นคนเข็นนะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ